สวัสดีค่ะ นักเรียนห้องคุณครูโอนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วย ดินหินทราย วันนี้คุณครูโอจะพาเด็กๆ ไปรู้จักคุณสมบัติของดินกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ดินคือวัตถุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการสลายตัวของหินแร่ รวมกับซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลายแล้วค่ะ ดินเป็นพื้นผิว ชั้นบนสุดของเปลือกโลกที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ตามแต่ละพื้นที่สภาพอากาศ เวลา และวัตถุต่างๆ ภายในดิน ดินแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ ดินทราย ดินร่วน และดินเหนียวค่ะ ดินทรายเป็นดินที่มีส่วนผสมของทรายอยู่มาก ไม่อุ้มน้ำ น้ำจึงซึมผ่านได้รวดเร็ว จึงไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ดินร่วน เป็นดินที่มีส่วนผสมของทราย อินทรีย์สาร และดินเหนียวในสัดส่วนที่เหมาะสม มีความอุดมสมบูรณ์ ยืดหยุ่น กักเก็บน้ำ และความชื้นได้ดี จึงเป็นดินที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกค่ะ ดินเหนียวเป็นดินที่มีส่วนผสมของดินเหนียวอยู่มาก มีเนื้อละเอียดและแน่น น้ำไหลผ่านได้ไม่ดี เวลาเปียกน้ำจะยืดหยุ่น สามารถปั้นขึ้นรูปได้ และถ้าแห้งจะแข็งเป็นก้อน นิยมนำมาทำเครื่องปั้นดินเผา หรือทำเขื่อนคันดิน จะเห็นได้ว่าดินนั้นมีประโยชน์มากมายสำหรับโลกใบนี้ เพราะเป็นส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ต่างๆนะคะเด็กๆ โดยปกติแล้วเด็กๆจะเห็นว่าดินใช้ในการเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆควรทราบนะคะ ดินยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เช่น หนอน มด ไส้เดือน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เมื่อซากสัตว์เหล่านั้นตายกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีค่ะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้จะอาศัยอยู่ในดินร่วนค่ะ ดินเหนียว เรานิยมนำมาทำเครื่องปั้นดินเผาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ปั้นเป็นโอ่งน้ำ อ่างล้างมือ จาน ชาม ถ้วย ซึ่งเป็นเครื่องใช้ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะเด็กๆ หรือเราจะใช้ดินเหนียวก่อเขื่อนดินเพื่อกักเก็บน้ำ หรือทำฝายดินชะลอน้ำได้อีกด้วยนะคะเด็กๆ เพื่อนำไว้ใช้ประโยชน์ในยามหน้าแล้งค่ะ ที่ฝนไม่ตกนะคะ เด็กๆ คะ นอกจากนี้นะคะยังนำดินเหนียวมาทำเป็นบ้านดินเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ซึ่งบ้านที่ทำจากบ้านดินจะทำให้เย็นสบายร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ นี้นะคะเด็กๆ ดินเหนียวยังเหมาะสมกับการปลูกข้าวอีกนะคะ เพราะว่าดินเหนียวกักเก็บน้ำได้นาน ซึ่งข้าวเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ แต่น่าเสียดายนะคะเด็กๆ เนื่องจากในปัจจุบันมีการเพาะปลูกที่ไม่เหมาะสมทำให้ดินเสื่อมสภาพ ปลูกพืชแต่เดิมๆซ้ำๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ดินเสื่อมโทรมและไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ผลดีเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆ คะ เรามาลองทายปัญหาดูนะคะ ในภาพคนกำลังปั้นเครื่องปั้นดินเผาอยู่ เด็กๆ คิดว่าเราควรใช้ดินอะไรมาทำเครื่องปั้นดินเผาคะ 1. ดินทราย 2. ดินร่วน 3. ดินเหนียว เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ คำตอบนั่นก็คือ ดินเหนียวค่ะ ซึ่งเหมาะกับการปั้นขึ้นรูปนะคะ เพราะดินเหนียวมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ และยังจับตัวเป็นก้อนแข็งทำให้สามารถขึ้นรูปได้ง่าย จึงนิยมนำมาใช้ในการทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เราควรใช้ดินประเภทใดในการปลูกต้นไม้คะ 1. ดินทราย 2. ดินร่วน 3. ดินเหนียว ใช่ค่ะเด็กๆ เราควรใช้ดินร่วนในการปลูกต้นไม้นะคะ เพราะจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เด็กๆ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าดินมี 3 ประเภทได้แก่ดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว ดินทรายไม่เหมาะสำหรับการทำการเกษตร ดินร่วนเหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้ เพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ และดินเหนียวเหมาะสำหรับการทำเครื่องปั้นดินเผา สำหรับวันนี้คุณครูโอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ